ตอนนี้สองตัวไปเลยไอ้นี่ไงที่เราเจอเมื่อวานใน33อะเมื่อคืนอะ
ใช่ใช่ ไม่แพ้นะไม่แพ้นะพี่ชายไม่แพ้นะ
ไม่แพ้ดูตัวด้วย
มีด่ามานะ
เออดูตัวด้วย โอ้ย
พี่ใจซิกของมาแปลกๆผมว่า
ขออย่างเดียววิดีโออัปเดตจะขึ้นพอกำลังสู้
พี่ได้ไปอัปเดตไปเลยอะจบจบ จะได้ไม่ต้อง
ไม่เอา <laughs> ขี้เกียจปิดเดี๋ยวค่อยปิด
แม่ง อุ้ย อุ้ย โกงอ่ะท่านี้โกงอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม่รีคอมเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันไม่แรงดิพี่
เนี่ย
เอ้ยโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยหมดแรง
โอ้โหตายห่าเลย
แล้วใช่ไอ้ผม <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหฟรี
เฮ้ย
เอาเลยพี่
จะเอายังไงวะกำลังเกาะอยู่เลย
เด็กเฉย ให้รู้นะว่าส่งไปให้
โอ้ย
เฮ้ยไม่โดนเหรอ
อุ้ยสวย
อยา
อือหือใจตรงกันอีก
อ้าว
โอ้โหนี่
เอ็นซิกปะเนี่ยดาวซิกปะเนี่ยดาวซิกปะเนี่ยอย่านะ อย่านะ โกงอ่ะ อุ้ย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเอามันเอา
มาสิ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 
ไอ้นี่มันห้าว
3, 2, 1, brawl!
โอ้ รู้สึกเจ็บปวด ไอ้มันโกงผม พี่ด้าน
โอ้ย
โอ้
<laughs> เอ้า
เอ้า เฮ้ย
สวนดิ <laughs> ไม่สวน
<laughs> ผมคิดล่วงหน้าเยอะเกินไปลืมไปมันไม่ใช่พวกทรายอ่ะ ถ้าเป็นพวกทรายมันไม่ทำดูคอมโบเต็มนะพี่มันจะแบบ
อ๋อ
มันจะกดทรายแล้วแวะมาตีผมอ่ะมันไม่ทำดูคอมโบ
โอ้โห ได้อยู่
โอ้โห สองที่สองที่สองที่
โอ้ย
อ้าว มีใครเห็น
สวย
โอ้โหอันนั้นมันขัด เชดอตา นี่ไง my plan my plan <laughs> เราไปอีกดอกหนึ่ง แตก เฮ้ยก๊อฟเหรอ
<laughs>
<laughs> ก๊อฟเหรอ
ทำมาตั้งนานแล้ว
<laughs> อ่า
เอ้า
อุ้ยนี่เชดอสเหรอ ดาวไงผมเน้นดาวไง
อ๋อโอเค
โอ้ยไม่เอางี้ดิรังแกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา
เอ้า
เป็นไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เคยไปได้ที่เก้าอ่ะกาไก่ดิวชั่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเกือบเข้า top 8อยู่แล้วเจอไอ้ puzzle
ไอ้ลึกมากเลยนะพี่
เออ
โอ้ยอีท็อปเดียวถ้าพี่ชนะอีกรอบเดียวพี่ได้เงินเลยนะ
ใช่ได้เงินได้ title ด้วยอย่าได้ title มากกว่าเงินอีก
final เลยใช่ไหม
<laughs> เออ
เท่เลย เฮ้ยมันนั่นอะไรของมันเดี๋ยว
เอาเอาดูก็เล่นดาบอยู่
ไปแพลน
โอ้เสียดาย
เจรอดดิโอ้โห ผมเดาผิดตลอดเลยว่ะ
ไปหมอดูไม่ได้แล้ว
เฮ้ยโอเครอด เฮ้ยไม่เท่เลย
เอ้า
เอา
มัวติดเท่
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
โอ้โห
อุ้ย ช่วยแล้วพี่
โอ้โห
<laughs>
ในเวอร์ชั่นเขาไม่ค่อยว่างครับผม
โอ้ no
ไม่ค่อยว่างอะ หรือไม่ก็ติดวาโลอะ
ติดเรียน
ติดเรียนติดวาโลสองอย่างอะ ไปไม่เป็นเลย
<laughs> ไปไม่เป็นเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้โหไม่โดนสักคนเออ เออ
เอ้า
save save โอ้ no เฮ้ยโอ้โหรอดได้ไงอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
พี่นึกสภาพเราเหมือน อยู่เล่นโหมดกังฟุตเลยแต่เราเป็นบอลอ่ะ
ใช่ หน่อยนึงก็ยังเอาเราแพ้ได้เลยยุน
แตกหนึ่ง ผมรอพี่อยู่
จะทำยังไงวะ
ใช้แอร์ อุ้ยใช้ได้ด้วย โอ้ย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 จะหาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
โกงเลย
น่าจะ GCN6 เมื่อกี้
แต่เกมนี้ก็เท่นะจะมีจัมป์อ่ะ
ใช่ครับไม่มีจัมป์ไหม เลย เลยรีครบไปเลย
Three, two, one, brawl!
ทางนี้ทางนี้ มองทางนี้หน่อยมองทางนี้หน่อย
โอ้โห คอมโบสุดเบสิกคาซิดี้ ดาวไลเอ็นซิก
ว่ากินนะฮะ วงแตกเลยพี่ เฮ้ยกดอะไรของผมเนี่ย อุ้ยหลบหลบ
เอ้ย
โอ้
โอ้ย
no
เอ้ย
ขึ้นได้คนขึ้นได้คนขึ้นได้คน
<laughs> แว้นแว้น อะไรวะนะ
ผมกด F up ทำไมแล้วน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก รู้เลย มันยิ้มเลยนะพี่ เฮ้ยลีก เจ็บกว่านะ
โอ้ยหยุด
ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยทำไมผมลงไปข้างล่างอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหพี่
โอ้ย
ผมไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าแคสซิดี้มันเล่นอะไรของมันอะแบบไม่รู้มันจะกดท่าอะไรเลยอะ
เล่นแปลกๆอ่ะ
เหมือนมันอยากกดก็กดอะ ว้ายเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไม่ต่อยังไม่ตายเลย โอ้โหไม่โดน
<laughs>
เอ้าผมกดผิด
เราได้ด้วยนะ ฮาโตริสองตัวตึงอันนี้จริงเอ้า
เอาพี่ไม่ดึงละ
<laughs> อ่านเม้นอยู่ อ่านเม้นอยู่
เพนทีไรบรรลัยทุกทีเลยพี่ เฮ้ยขอที่เขาบอกก่อน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย thank you thank you
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
No
Reflect ช้าไปหน่อย
อะไรไม่รู้แต่ได้
<laughs> สวัสดีครับผม
มันดีไอแล้วพี่มันตายเลยอะ
ใช่ เฮ้ย pay to win นะ
จริงพี่ผมเห็นตอนมาใหม่ๆอ่ะในทัวร์นาเมนต์อ่ะผมเห็นทุกคนใช้ skin นี้หมดเลย
ใช่แล้วก็เล่นแต่คอสกันด้วย
เออ
ตัว meta จริงๆอะคอสอะ
เมตาทูบีทู อ้าวตายเองพี่ผมไม่ทำอะไรเลย
เอา
เดี๋ยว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 
<laughs>
โอ้ยเยอะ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 รับเยอะมาก เกือบคิด พี่อันนี้เก่งว่ะ แต่เราต้องเก่งกับมันนะพี่
เอ้ยเก่งกว่าอยู่แล้ว หรือเปล่า
โอเค หรือเปล่าทำไมอ่ะ
มันอะไรกันวะเนี่ยมัน
โอเค
นวยหมดเลย
ช่วยด้วย บ๊ายบายอันนี้เก่งมากอันนี้เก่งมาก
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
skin มันดีอ่ะ อะไรเนี่ย อะไร อะไรล่ะ
โอ้สู้ๆครับผมสแปม <laughs> มันเจอแน่นอน
โอ้ยไปละ ทางนี้ก็ได้ เรียบร้อยหลับในไม่ยอมหรอกนะ อืม
สวย
ผมที่คอมโบกับมันพี่ ผมต้องส่งอะไรให้พี่อ่ะ
เอ้ย
ผมต้องส่งอะไรพี่อ่ะ
เนี่ย
นี่เหรอ
เอออันนั้นก็ได้อยู่แล้วเออน่าจะเอ็นซิกได้อยู่มั้ง
มีอะไรให้ผม จริงเหรอ
น่าจะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
แต่ไม่น่าได้แล้ว
เฮ้ย
อ๋อขึ้นไปขึ้นไป
ไปไป
โอ้โห
Red team wins.
สู้ๆครับผมสแปมมันเจอแน่นอนอยู่แล้วเกมนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้
รับมือกับมันรับมือกับมันให้ได้
ตัวไหนโกงๆบ้างถ้าเกิดว่า เอาแบบ
อาคาเดีย
เอออาร์เคเดียถ้าเกิดสแปมดีๆอะ
ถามคนโดนเลยคนพูดโดนอยู่
ถ้าเกิดแบบเล่นง่ายๆก็โอเรออนเลยครับผมสแปมง่าย
แต่แบบง่ายด้วย
แล้วก็เล่นง่าย แบบต่อคอมโบอะ
พี่มันโหดพี่มันโหดโอ้ยพี่อ่ะ
<laughs>
โหดจังอ่ะ อ้าว ไม่ให้ save นะ
เอ้ย เอ้า warp <laughs> warp เฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกือบโดนหัวเกือบระเบิด เอาดาวแอร์ไหมพี่
โอ้ย
เมื่อกี้เนี้ยให้ผมกดดาวแอร์หรือไฟแอร์
นี่เอ้าโอเค
ได้เหมือนกัน อุ้ยโอ้โห โมเมนต์ บ๊ายบายพี่
โอ้โห
ระวังนะ
ได้ได้
ให้ผมตีมัน
โอ้ย
อย่า เอซิกนะนั่นไง พี่มันโหดยังอ่ะ มันใครเนี่ย
นั่นดิ
อุ้ย
เอ้าตีโรยุนนี่หว่า
ใช่
อะไรวะ
ไม่รู้ มั่วหมดเลย ไม่ให้ซ้ำไม่ให้ซ้ำ
อ้ว
อย่า
<laughs>
มาแล้วมันต้องกดท่าแล้ว
ใช่ครับผมตัวใช้จรวด
ตามไม่ทัน
นี่เยียงอาวุธก่อนเลย
เฮ้ยเอาฮะ นั่นแหละ แล้วไปไหนไปไหนไปไหน
มันยอมมันยอม
Red team wins.
อ่าฮ่าไอ้คู่นี้
โอ้ วันหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้ จริงเหรอ
<laughs> สักพักแพ้ เอากิมก็โกงครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ชงเชงชงเชงกันไม่หยุดเลย
เป็นไรอย่างเดียวตอนนี้ แต่แอร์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 
<laughs>
แต่แอร์แต่แอร์แล้วแต่แอร์แล้ว
ไม่เห็นตัวเองตอน2019เลย
ไปแล้วจ้าอุ้ย
คุ้มคุ้ม
แอบแหลกนะเนี่ยแอบแหลกนะเนี่ย ดาราสิกนะ คนนี้ด้วย แหมแต่ต้องการอีก
<laughs> ยังไงดี
นั่นแน่รู้อีกฉลาดจัง
เอซอสซิกซิกซิกก็โกงครับผมเอซอสธนูไซซิก
No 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 บ๊ายบาย พี่ผมไม่ได้เก็บ
โอ้ย โอ้โห เผื่อไปซื้อเจยุนเจยุนเล่นยากดาบใหญ่เล่นยาก
ก็แต่คนนะ ผมเห็นบางคนแรงโกเล่นโคตรโหดเลยพี่เจียยุนอ่ะ
เออ เออ
อุ้ย พี่ทำไมตึงอ่ะ
ไอ้สต็อกมันสูสีจังวะ
เออ
โอ้ย
<laughs> ตบคนผิด
จะ
พี่ไอเนี่ย
เฮ้ยแดงละ
มันไม่ดิ้นมันไม่ดิ้น บ๊ายบายพี่
เอ้ยซิกมันอีกทีเดียวทีสองทีก็ตายแล้วนะโอริออนนะ
เราราคาตอนนี้นะพี่ติ๊กเราไม่แรงนะ
เฮ้ยวะ
มันเน้นโมเมนต์เอา ฉลาดฉลาด ไปละ ไป ไปแล้วอุ้ย
<laughs> หน่อยนึงหน่อยนึง
เกือบตาย เดี๋ยวเขาหมาย
เอ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่รีโคบอก
ยอมหรอก
<laughs> เดี๋ยวโดน
ปล่อยตายเลยพี่ปล่อยตายคู่เลย
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.